อาจารย์วสันต์ พงศ์สุประดิษฐ์อายุ 68 ปีนะครับ จบการศึกษาปริญญาตรีนิติศาสตร์บัณฑิตมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ปริญญาโท การจัดการภาครัฐและเอกชนนะครับที่สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้านะครับ แล้วก็เป็นนักพูด เป็นนักบรรยาย เป็นวิทยากรที่มีชื่อเสียงในทุกๆด้าน เป็นนักทอล์กโชว์ เป็นวิทยากรรายการวิทยุรายการโทรทัศน์ เป็นที่ปรึกษา ต่างๆมากมายนะครับเป็นที่รู้จักกันในทั่วประเทศนะครับมีผลงานต่างๆมากมาย อาจารย์วสันต์ ผ่านงานต่างๆมาเยอะมาก ประสบการณ์ทั้งเป็นผู้จัดรายการ ทั้งเป็นผู้อยู่ในรายการเป็นวิทยากร งานสุดท้ายที่อาจารย์วสันต์ได้มีส่วนร่วมที่สำคัญก็คือ รายการสภาทอล์กทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 ถึงแม้อาจารย์วสันต์จะมีอาการป่วยอยู่แต่ก็มีสปิริตแรงกล้ายังสามารถร่วมรายการอยู่ได้ประมาณถึง 4 เดือนด้วยกัน จนกระทั่งเมื่อประมาณสักเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับ สภาพร่างกายของอาจารย์วสันต์ไม่ดีนัก แล้วก็ต้องขอพักจากรายการเพื่อฟื้นฟูร่างกายนะครับ อันมีสาเหตุมาจากการป่วยเป็นมะเร็งตับนะครับ แล้วก็รักษาตัวจนกระทั่งเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ อาการได้ทรุดตัวลงนะครับแล้วก็ต้องเข้าทำการรักษาตัวที่โรงพยาบาล ก็คือโรงพยาบาลลาดพร้าวครับ และจากนั้นก็ อยู่ในสภาพที่มีอาการหนักมากอยู่ในห้อง ICU นะครับ จนกระทั่ง ได้เสียชีวิตไปเมื่อเวลาประมาณ 16 นาฬิกาของวันอังคารที่ 27 กุมภาพันธ์ 2567 ครับ นี่คือประวัติและก็เรื่องราวโดยสังเขปของอาจารย์วสันต์ พงศ์สุประดิษฐ์อันเป็นที่รักของ ท่านผู้เกียรติทุกท่านของบรรดากัลยาณมิตรในวงการนักพูดนักบรรยายทุกท่าน ล้วนแล้วแต่ตกใจในสิ่งที่ เกิดขึ้นจากการจากไปอย่างกระทันหันของอาจารย์วสันต์ พงศ์สุประดิษฐ์ในครั้งนี้นะครับ วันนี้เป็นการสวดพระอภิธรรมในคืนแรก ในวันพรุ่งนี้วันที่ 29 กุมภาพันธ์ ก็จะมีการสวดอภิธรรมเป็นคืนที่ 2 แต่ในวันพรุ่งนี้จะมีเจ้าภาพร่วมก็คือรายการสภาทอล์กแล้วก็บรรดาวิทยากรนักพูดทั้งหลายจะร่วมกันเป็นเจ้าภาพสวดอภิธรรมนะครับ ในวันศุกร์ที่ 1 มีนาคม ในเวลา 10:30 น.จะมีการถวายภัตตาหารกับพระเดชพระคุณเจ้านะครับแล้วก็มีพิธีสวด มาติกาบังสุกุลนะครับ และในเวลาตอนเย็นนะครับ 18:30 น.พระเดชพระคุณเจ้าท่านเจ้าคุณพระพยอมพระราชธรรมนิเทศเจ้าคุณพระพยอมกัลยาโน วัดสวนแก้วได้เมตตานะครับกำแสดงธรรมตั้งแต่เวลา 18:30 น.และเวลา 19:15 น.จะเป็นการสวดอภิธรรมเป็นคืนที่ 3 เป็นคืนสุดท้ายครับ ในวันเสาร์ที่ 2 มีนาคมในเวลา 14:30 น.จะเป็นการเคลื่อนศพอาจารย์วสันต์ พงศ์สุประดิษฐ์ไปยังฌาปนสถาน นะครับวัดนวลจันทร์และในเวลา 16 นาฬิกาจะเป็นพิธีประชุมเพลิงครับทางเจ้าภาพโดยคุณเพ็ญศรีและน้องเชอแล้วก็ครอบครัวพงศ์สุประดิษฐ์ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่ได้ให้เกียรติมาร่วมแสดงความไว้อาลัยแสดงความคิดถึงกับอาจารย์วสันต์พงศ์สุประดิษฐ์อันเป็นที่รักของพวกเราทุกคนในค่ำคืนนี้ และขอกราบขอบพระคุณทุกท่านขอทุกท่านได้เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพขอกราบขอบคุณครับ